ไอ้ตั้ม
หืม
แต่กูว่า จริงๆกูก็คิดอยู่แล้วนะว่ากูก็อยากดูว่าไอ้รามจะคิดยังไงแต่สุดท้ายมันก็คิดอย่างที่กูคิดไว้จริงๆด้วย
ทำไมอ่ะมันทำอะไรผม
นี่กูแค่จะดูเชิงเฉยๆนะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่ากูจะให้มันเลือกระหว่างสองที่ไง กูเห็นมันมีอีกที่หนึ่งใช่ป่ะล่ะ จริงๆกูไม่ได้อยากตีที่อะไรพวกนี้หรอกแต่ว่ากูแค่ดูใจคนเฉย
งานนี้ไอ้รามซวยนะผมบอกเลย
ๆกูแค่อยากรู้ว่าคนเราถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่ามันจะเลือกทางที่ดีกว่าแล้วมันจะมีทางเลือกของตัวเอง
โดนไอ้รามโดน
กูคิดว่ามันจะเลือกมึงนะ เอาจริงๆอะ
มันเกรงใจบอลเปล่า
งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกับสภาก็ได้เราไปคุยกันเองที่กระดาษดีกว่า เราคุยเรื่องแก๊งเรื่องคนกับเราให้จบกันปะ
ได้ได้พี่ บอกพี่ต้อมบ้างงั้นอ่ะ
ครับครับ
ไม่เดี๋ยวรอให้ไอ้รามออกก็ได้ทางนั้นอะให้มันเลือกทางให้มันเสร็จก่อน มันจะโดนรำได้ไงครับถ้าดูให้มันแยกแยะออกมันก็ไม่มีใครด่าใครนั่นแหละครับดูให้มันแยกแยะให้เป็นครับ ผมเล่นแค่จบในเกมผมไม่ได้กดมานั่งด่ามันนอกเกมนะ คุณต้องแยกแยะก่อนนะอย่างแรกอะ ผมไม่ได้ด่าชีวิตจริงมันนะ มันอยู่กับมึงมาตั้งแต่เดือนไหน
พร้อมผมอะ
ตั้งแต่เปิดเลยวะ
ตั้งแต่สร้างแก๊ง
สร้างเลยเหรอ
ใช่
มันปีนึงแล้วปะ
ผมก็อยู่ตั้งแต่สร้างเหมือนกัน
ปีหนึ่งแล้วปะ
ใช่ปีกว่าละ ปีกับอีก2 เดือนเพราะผมออกแก๊งไป2 เดือนตอนผมออกก็ครบปีพอดี
อืม
ฮัลโหลครับครูพละฮัลโหล
รามไม่ได้ผิดอะไรนะครับใจเย็นนะครับคุณต้องแยกแยะ
เฮ้ยพูดไปเรื่อย
อ่าโทษทีพี่คิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
ก่อนนะครับอย่างแรกคือเรื่องในเกมก็คือเรื่องในเกมนะครับส่วนเรื่องสายเลือดหรือว่าอะไรดับเบิลเฮดก็คือเราจะไม่ว่ากันนะ
อันนี้ไปเอาดอกชบาที่ไหนมาใส่เนี่ยพี่เอ้ย
คือทุกคนมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว
โหล
ในชีวิตคนเรามันดำเนินมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องในเกมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็คืออีกโลกหนึ่งนะมันไม่ใช่โลกเดียวกันนะมันคืออีกโลกหนึ่งนะ
เอ้ยมอน กูว่าถึงเวลาของมึงแล้วป่ะน้องชาย
เอาโหลโดเรมอนไม้ดับโหล
ไอ้มอนถึงเวลาของมึงแล้วเนาะ
ไอ้กู ไม่ติดตลกกับมึงนะไอ้ฟิก
อยู่ในวอตั้งเยอะ
เอา
มึงให้เกียรติกูด้วย
เอาว่าไงครับโดเรมอน
มึงพูดดีๆกันนะเป็นผู้ใหญ่มึงโดนล่าม
เตอขอโทษครับพี่โดเรมอน
นี่มันโทรมาหากูนะมันจะล่อกูอยู่
พี่โดเรมอน อาก้ามโหล
เอาไอ้นี่ออกแกงได้ปะ
ไอ้นี่เหรอ
เออคำพูดคำจามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอา เอาฮัลโหลนาก้ามเป็นไร
<laughs>
ฮัลโหลพี่
ไปเอาเข้าแก๊งดีกว่าพี่ตั้ม
ฮัลโหลโดเรมอน
ต้องลอยรามก่อนต้องลอยรามก่อน
ไม่ต้องไปด่าใครนะผมไม่ได้ด่าไอ้รามชีวิตจริงนะผม
อะไรนะ
เยสเยสบวกสี่ขับR50เยส
ไม่ได้ว่าอะไรสักครั้ง เย็ด
เยส
ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ดูอะไรพวกแบบดีๆหรอกผมว่าคุณก็ดูแค่วนลูปแค่พวกนี้แหละ คุณต้อง แยกแยะก่อนอย่างแรกอะ ตามไปตั้มไปดิไอ้ตั้มเพิ่งออกไปเมื่อกี้
ตั้มอะไรวะ แต่เป็นไรเพื่อน
อืมฮ่าฮ่าฮ่า มึงเหมือนอัญเชิญมาถูกตัวมึง มึงรู้แล้วเออมึงอัญเชิญถูกตัวแล้ว
ไอ ไอมอนมาหาไอมอนมาหา
ไอ้ลามึงไปถามพี่ต๊อบดิ มึงบอกเขายัง
ว่าไง
ว่าตังค์ไม่ได้ฝากมาที่กูอ่ะมึงบอกเขาเลย
ไม่ได้แล้วได้ตังค์แล้วตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว
โอเค
ตัวนี้มีใครชื่อเขียวปะ
ไม่กูชื่อรีวาย
เออ
เออชื่อฟิก
นี่ไอ้ตั้มกำลังมานี่ไง
นี่
จะรีบไปไหนอะ
เนี่ยโลไปตามมัน
ดูรีบเนาะ
ไม่รีบเพื่อน
ดูแบบโลกๆรีบๆนะชีวิตอะนะเร่งรีบนะ
ทำไงดีว่าแกงไม่มีสับปะเลอเลยเว้ยทำไงดีว่าโอ้
โอ้ story เดียวฟิก
เปล่าเปล่าพี่ไม่มีอะไร
โดน
ไม่ต้องไปด่าอะไรมันชีวิตจริงนะครับคุณใจเย็นๆนะตั้งสติก่อนนะ
ขออนุญาตดึงบัตรครับ
อ่ะ โอเคครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังยังยัง
เฮ้ย
ที่เขาเลย
โอ้ย ขาดสับปะเลอเว้ยแกงเราเว้ย
คนยืนยันคนไหนครับ
เนี่ยไปตามไปตาม
นี่ไปตาม ไอฟิกไปซื้อมาเถอะไหมฟิก
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวไปซื้อมา
ตั้มเราไม่ต้องตีนะ
ขอบคุณครับ
ไป
ฮะ อะไรแจ็คเพื่อนโอ้ย แจ็คโอเคไหมเนี่ยแจ็คเป็นไรเนี่ยเพื่อน story เดียวมัน รับปากไปแล้วด้วยเนี่ยมันดูไม่ดีเพื่อน เรารักนายเหมือนเดิมเพื่อน
เราไม่ตีฮะวันนี้เรายังไม่พร้อมนะตั้มคนเราไม่มาฮะ เดี๋ยวเราคนเข้าอะไรเรียบร้อยก่อนนะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ปะ
โอ้
โอเคไป
เจอเวลา รู้แล้ว
พี่รามป่ะป่ะ
ไอฟิก ไอมึงเขาไม่ตีมึงจะเอารถทำไม
เออเอามาก่อนพี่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 
เอามา เออมา
เออไม่เอามอนเข้าอ่ะมอน
โอ้ดิ้นผมบ้าดิ้นผมบ้าดิ้นผมบ้า
ไม่เอามอนเข้าอ่ะ
เออผมไปบ้านครับ
มอนกูพามเข้า
มึงไปบอกลายรามเลยไอ้ตั้มบอกว่า ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา
เออ
ขอบคุณที่อยู่ร่วม
รามโชคดีเว้ย
ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา
ขอบัตรขอบัตรเข้าแข่ง
เลข
ได้รามไหม
915
1538
อะไรพี่ตั้มผมไป story เดียวพี่เป็นไรเนี่ยแจ็คเป็นไร
กูยังไม่ได้พูดเลย
อะไรใคร
1538 ขอบัตร
story เดียวเนี่ย
เป็นอะไรใครเป็นอะไรอ่ะ
เข้าหน่อย
เดี๋ยวผมก็กลับมา
ไม่มีใครเป็นอะไรนะ ใครเป็นอะไร
ไอ้รามมึงเบอร์อะไรนะ
1201
ใครเป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรนะ
เออเดี๋ยวกูจะลบชื่อมึงออกจาก
โอ้
โทรศัพท์กู
เออเดี๋ยวเล่นเปลี่ยนชื่อมันแป๊บ ชื่อในโทรศัพท์มันเนี่ย
มึง
รามมีบัตรเข้าไหมเนี่ย
บัตรเข้ามีพี่ทำไมอ๋อบัตรเข้าบัตรแกงการลิฟการแกงสีม่วงไม่มีพี่
หนึ่ง
มีแต่บัตรออก
โอเค
เดี๋ยว story เดียวพี่เดี๋ยวผมรีบกลับมาครับ
โชคดีนะ
รีวายมึงนี่ปั่นนะ
เจอกัน
โอ้แจ็คเพื่อนเดี๋ยวมาเพื่อน
กูลบชื่อมึงแล้วกูลบชื่อมึงแล้ว
ไม่ให้มึงกลับมามึงก็ไม่เจอกูแล้วกูบอกให้
โอ้
โอ้
เจอไม่เจอกูไปหามึงเองอะ เดี๋ยวกูไปหาเพื่อนเพื่อนเอง
โอ้ย
เรื่องของมึง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยกูโดนโอ้ย
โอ้ย
กูคิดใหม่อีกทีอ่ะ
เอ้ยมึงลบชื่อมันออกเดี๋ยวไอ้นี่รายชื่อดิดัมเบิลเฮดอะไอ้รีวายน้อง
มันไม่ใช่กู เอาออกแล้วพี่ผมเปลี่ยนชื่อนำหน้าผมละ
เปลี่ยนเป็นรามไปเฉยฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โอ้
อืม ไปไปรามถ้าอยากออกขนาดนั้นไปเดี๋ยวกูเล่นเอง
โอ้ยม่อนมึงไปก่อนกูอีกมึงอย่าพูด
ไม่มึงเอาบัตรเข้าแก๊งให้ม่อนดิให้ยัง
กูเข้า
ไม่กูไม่มีบัตรไม่มีบัตรไม่มีบัตร
ไปไปชิว
แบบทำดิมีของทำไหมล่ะ
ใจเย็นน้อง
ไม่มีเพื่อนเมื่อกี้ของกูบัตรออกแก๊งกูไปปล้นมา
ออกไปแล้วอะไรมันก็ไม่มีอะนะรีวายอะคนเราอะ
ใช่พี่
ออกไปแล้วมันคุยกันยากนะเวลา
โอ้ย โอ้ย
โห
กูโวยปั่นกูเสียเลยโอ้
โดดรามมึงจำชื่อกูได้ไหมเนี่ย
เออเออคิด
โอ้โห
โห
โอ้ย
พี่รามพี่ผมใครนะพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมัน
ไม่ถ้าคนพร้อมมึงเล่นเลยตั้มถ้าคนพร้อมมึงเล่นได้เลยกูได้หมดอะถ้าคนมึงพร้อมมึงเล่นได้เลย
เออสรุปกูต้องไปตีบัตรบอกให้ตีไม่ให้กูด้วยดีจริง
อ้าว
ไปแล้วนี่ฮะ
ๆก็ไม่ได้
ไปเร็วด้วยนี่ฮะ
ไม่รู้ไงไปไหน ไปตีบัตรก่อน
ไปแล้ว
ๆผมรออยู่นี่นะ
เออขึ้นมา
ไอ้มาไปไหนเจอกันน้องชาย
ตีบัตร
เดี๋ยวรอนี่ก็ได้รอเดี๋ยวรอมา
ไปไหมพี่ไปไหม
เดี๋ยวรอมาเดี๋ยวมันก็มาดิ
เดี๋ยว
ใครไปถึงใคร
ไอ้ตั้มไงเดี๋ยวมันก็มาคนพามอนเข้าแก๊งไง มึงดูดิเอ็มดีเขายืนตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วแหละเรายังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงดูดิ
ดูแล้ว เออ
<laughs> กูว่ากูไม่ได้ตีแล้ววันเนี้ยรู้สึกอะ
แค่พี่เดินไปบอกสภาว่าขอคุย MD เนี่ยพี่ก็ได้ตีละ
ใช่อยู่ที่เราแล้วตอนเนี้ยว่าเราจะตีวันไหนอะ
เอออยู่ที่เราแค่นั้นนะ
อยู่ที่เราอะ
เขาแบบเรียกคนมาพร้อมแต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าไม่ตีแล้วแม่งแบบ โอ้โห
<laughs> กูต้องตีนจัดเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่ เออ
แต่ว่ามันซื้อ
ไม่เคยได้เลยนะ
อะไรเราไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
ว่าเรื่องเรามาบอกสภาไปก่อนแล้วด้วยเราไม่ทำอะไรเขาด้วย เดี๋ยวเราก็พอไอ้ตั้มมาพายมอนเข้าแก๊งเราก็กลับเลยไงไม่ต้องทำอะไรก็ชิวๆไปงานร้านต่อ
งานร้านต่อชิวๆเนี่ยแอดดอปมาเล่นแอดดอปชิวๆไม่คิดอะไร
เออทำไม
ให้เขาเรียให้เขาตามคนมางั้นแหละ
ให้มันตามคนเฉยๆไม่มีอะไรก็เรียกความ active ของแก๊งเขาไงเราก็ช่วยเขานั่นแหละ
เออขออนุญาตส่องกันมาเยอะไหมนะ โอ้โหผมเห็นเท่าเดิมเลยประมาณ30 คน
ชิวๆน้องมาทำไม30คนเรามา3คนก็ยืนรอไอ้ตั้มเอาไอ้มอนเข้าแก๊งแล้วก็กลับแล้วเนี่ย มาทำไม
เออชิว
มาทำไม
เออเขาจะมาทำไมวะว่าแต่
จะเรียกตีพรุ่งนี้ก็ได้ทำไม ตอนไม่อยู่พรุ่งนี้กูตีพรุ่งนี้ก็ได้ทำไม มันต้องเข้ามาอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ใช่เราถือไพ่เหนือกว่าเขาถือคิงอะเราถือเอทอะ
ใช่ เรามันตองเอ็ดอะใช่ปะล่ะเราโฟกัสอะคิดฟิก
ถูกพี่
ตี27แหละตีพรุ่งนี้ก็ได้วันเสาร์ทำไมก็คนเราพร้อมวันเสาร์มีอะไร ใช่ปะ
พรุ่งนี้วันที่25พี่
ก็ใช่ไงก็วันเสาร์ไง
ใช่วันเสาร์
ชิวๆไม่คิดอะไรอ่ะ
ชิวๆไม่คิดไร
จบก่อนลอยกระทง เย็ด
แบบตามไป
ครับ
เดี๋ยวครับ
เข้าไปไหนหมดวะเนี่ย
บัตรบัตรบัตร
เมื่อไอมอนเข้าแก๊งเสร็จแล้วก็กลับเลยก็ได้นะ
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่ละ บัตรบัตรบัตร
ไม่น่ามีอะไร
อ่าได้พี่ แล้วสภาไปไหนหมดวะเนี่ย
เราตี พรุ่งนี้ไงน้อง
นี่เดี๋ยวผมเรียกสภาให้หรอสภาสภาครับมานี่หน่อยครับสภา
เดี๋ยววะ ให้เวลาเตรียมตัวไง
ได้หมด ได้
มึงไม่ได้ไปพัทยาใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวไปเนี่ยคืนนี้แหละมั้ง
เอาดี
เออ
เอาดีสาระ
ไปงานพูดเหรอ
เออเป็นงานวันเกิดพี่คิงไง
ไปจริงเหรอ
ฮะ
อ้าวพรุ่งนี้ไงวันเกิดพี่คิง25
ใช่เหรอพรุ่งนี้วันเกิดพี่คิงแล้วเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูเรียกตีพรุ่งนี้นะ มันน่าจะไปกันเยอะฮะ
ใช่ใช่เยอะไอหยกไอหลังไอพวกนั่นแหละ
โอเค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 
น่าจะไปหมด
ไอ้นิกอะไรพวกนี้ฮะ
ป้าก็ไปนะ
ใช่เนี่ยก็เลยไปหมดอยู่ละ
ป้าเขือก็น่าจะไป ไอ้ว่า
นั่งรถไปตามขับอันนี้เอาผ่านเหรอเยสมีคนขับให้ฮะ
ไอเนี่ย เดินไป พี่เฟรมอีกไออะไรเงี้ยน่าจะไปหมดเลย
ไอ้หลุย
งานฮึม
อะแล้วพี่จะใส่เสื้อพละไปไหมเนี่ยพี่
เสือก
<laughs> เสื้อพละกางเกงวอร์มเงี้ยพี่
ตามพี่ขอเสื้อพละสีฟ้าเองได้ปะสีน้ำเงิน
พี่ <laughs> กางเกงวอร์มอะพี่
อืม ไม่ได้
น่าสภายืนนั่นน่ะพี่ตั้ม
ไปดิไปดิ
เออผมจะไปซักผ้า
รอครับ สภาพเอาคนเข้าแก๊ง
โอ้
อ่ะครับกี่คนคะ
เนี่ยคนเดียวครับนี่บัตรอยู่กับผม
อ่ะโอเค
อะไรรามไม่น้อยใจแย่อย่างเงี้ยไอ้ตาม
เอ้า ทำไงอ่ะให้มันตีเสร็จก่อนไป
โอ้โหแล้วมึงให้มันต่อคิว10คิวเลยเหรอแรงไปตั้ม
ให้ airdrop โดนมันอะ
แทนรามครับแทนราม เฮ้ยแก๊งเราไม่น่ามีอะไรแล้วตั้มบอกเพื่อนเลย
บัตร
บัตรอยู่กับผม
บัตรเข้าแก๊งอยู่ไหนคะ
บอกเพื่อนเลยแยกย้ายเลยน้องไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะฟิกตั้มไม่น่ามีอะไรแล้วน้องเราแค่มา
นี่ครับ
ลองใจคนเล่นๆไหม
เช็คบัตรในตัวด้วยครับมีไหมของคนผมฟ้
เฮ้ย
มึงเสียสับปะเหร่อเลยนะไอ้ตั้ม
าคุณตั้มยืนยันนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
เอองอมนะเนี่ยลองใจแต่ไปจริง
สักครู่นะ
เออเฮียลองใจแต่ไปจริงเฉย กูคิดว่ามันจะเลือกเรานะกูว่าทำไมมันเลี่ยงไม่อยากตีวะไอ้สัตว์
ผมไม่ได้อะไรมันล็อกผมก็มามันรับปากฝั่งนู้นมาแล้วไงก็เข้าใจ
สายเลือดดัมเบิลเฮดอะใช่ปะล่ะ
อืม
เช็คบัตรในตัวครับมีไหมบัตรแกงการ์ด
ฮัลโหลโดเรมอนนักกล้ามอยู่ไหมนะ
มีครับมีครับ
โอเคครับ
โอเค
มีบัตรประชาชนครับ
เรียบร้อยครับ
เอา
อะไรนะครับ
ยอมครับมีบัตรแกงแล้ว
ไปตั้มน้อง
ครับมีบัตรแกงแล้วก็คือเรียบร้อยแล้ว
ป้าปะ
นะครับ
ไม่มึงกลับมาค่อยว่ากันแหละ
เดี๋ยวผมผมว่าจะบอกพี่เหมือนกันว่าเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ผมเกรงใจพี่คิงด้วย
ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่ใช่หรอกเออเพราะฝั่งนู้นด้วยไง พี่เข้าใจอยู่ใช่ปะเออ
กูเข้าใจอยู่ไม่กูก็บอกอยู่แล้วกูไม่ได้อยากตีกูแค่มาปั่นไอ้รามเฉย
ชิวๆไม่ได้คิดอะไรเออ
ถ้ากูอยากตีกูให้มึงคุยสภาแล้ว แต่ไอ้รามนี่กูว่า <laughs> ต่อคิว
ร้องแล้วนะมันร้องแล้วนะพี่
ต่อคิวอ่ะกูบอกเลยต่อคิวอ่ะ
เรามันร้องแล้วผมว่า
ไป
ฮัลโหลโหลพี่ไปดับกันมา ไปดับกันเนี่ยปะ
ได้ดอกเดียวไป
อยากเจออะอยากตีอ่ะมีเปล่าวะ
ไม่ไปไอ้ดอกอะ
ไม่เลยพี่
เต็มเลย